สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป สอง กันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับแสงเคลื่อนที่อย่างไรกันไปแล้ว เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าเราจะสามารถมองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไรกันคะ อืมเด็กๆสงสัยกันใช่ไหมล่ะคะ งั้นครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปหาคำตอบในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง มองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไรกันนั่นเองค่ะ แต่เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เรามาเตรียมความพร้อมกันก่อนเลยนะคะ ไปเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในกิจกรรมนี้กันนะคะ เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในกิจกรรมนี้กันก่อนค่ะสำหรับนักเรียนที่มีหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีป สอง เล่มสอง ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่แปดและเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป สอง เล่มสอง หน้าที่สิบ ถึงหน้าที่สิบเอ็ด ค่ะ เพื่อทำการบันทึกกิจกรรม แต่ถ้าหากนักเรียนไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้และใบกิจกรรมในโฟลเดอร์ที่ครูกิ๊กแนบมาให้ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากนักเรียนไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้เด็กๆบันทึกลงในกระดาษ เอ สี่ ตามหัวข้อของครูกิ๊กได้เลยค่ะ เอาละค่ะครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆได้เตรียมความพร้อมกันก่อนนะคะ ไปเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ โดยเด็กๆเริ่มจากอ่านชื่อกิจกรรมและหัวข้อทำเป็นคิดเป็นไปพร้อมๆกับครูกิ๊กเลยนะคะ
กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง มองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไร ตอนที่หนึ่ง ทำเป็นคิดเป็น ทำกิจกรรมนี้เพื่อ หนึ่ง สังเกตและอธิบายการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง สอง สังเกตและอธิบายการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง
เอาละค่ะเด็กๆจากชื่อกิจกรรมและหัวข้อทำเป็นคิดเป็น วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ อืมใช่แล้วค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการมองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไรกันนั่นเอง แล้วนักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการใดคะ อืมใช่แล้วค่ะ นักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการสังเกต การพยากรณ์ การลงความเห็นจากข้อมูล และเมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถทำสิ่งใดได้คะ อืมเก่งมากๆเลยค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง และวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราเข้าใจ จุดประสงค์การเรียนรู้กันแล้ว งั้นเราไปบันทึกจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
กิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง มองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไร ตอนที่หนึ่ง จุดประสงค์ของกิจกรรม ทำกิจกรรมนี้เพื่อ หนึ่ง สังเกตและอธิบายการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง สอง สังเกตและอธิบายการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง
เอาละค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง มองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไร ในกิจกรรมนี้เราจะต้องใช้สิ่งใดกันบ้างคะ อืม งั้นเราไปดูสิ่งที่เราจะต้องใช้กันเลยนะคะ
สิ่งที่ต้องใช้ ลูกบอล เทียนไข ไม้ขีดไฟ กล่องกระดาษ เทปใส ดินน้ำมัน ฝาขวดน้ำ เอาละค่ะ สำหรับสิ่งที่ต้องใช้เด็กๆจะเห็นว่ามีหลายสิ่งที่จะต้องใช้กันเลยนะคะครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆที่สามารถเตรียมอุปกรณ์ได้ ไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ แต่ถ้าหากนักเรียนคนใดไม่สะดวกในการเตรียมอุปกรณ์ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆสามารถมาสังเกตไปพร้อมๆกับครูกิ๊กได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะคะ
เอาละค่ะครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเตรียมอุปกรณ์กันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลย แต่ถ้าสำหรับนักเรียนคนใดไม่สะดวกในการเตรียมอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ เด็กๆสามารถมาสังเกตไปพร้อมๆกับครูกิ๊กได้เลยนะคะ เอาละค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราไปดูการทำอย่างไรกันเลยนะคะ
ทำอย่างไร ตอนที่หนึ่ง หนึ่ง เจาะรูให้มีขนาดเท่ากับแท่งดินสอ ที่ด้านข้างกล่องกระดาษหนึ่งรู สอง ปักเทียนไขลงในดินน้ำมันที่บรรจุอยู่ในฝาขวดน้ำ แล้วใช้เทปใสติดฝาขวดไว้ในกล่องให้แน่น จากนั้นนำลูกบอลไปวางไว้ในกล่องดังรูป สาม พยากรณ์และบันทึกว่า ถ้ามองผ่านรูเข้าไปในกล่องที่ปิดฝาสนิท ก่อนจุดเทียนไข และขณะจุดเทียนไข จะมองเห็นลูกบอลและเทียนไขที่อยู่ในกล่องหรือไม่ สี่ ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์ บันทึกผลและนำเสนอ พร้อมบอกเหตุผล ห้า ร่วมกันอภิปรายสาเหตุที่ทำให้มองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง และไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง หก เขียนแผนภาพแสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากการทำกิจกรรม เอาละค่ะเด็กๆ จากขั้นตอนการทำอย่างไรเนี่ย ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำกิจกรรมกัน เรามาตอบคำถามเพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจในการทำกิจกรรมกันก่อนนะคะ ไปกันเลยค่ะ จากขั้นตอนการทำอย่างไร เด็กๆจะต้องทำสิ่งใดเป็นอันดับแรกคะ อืม ใช่แล้วค่ะ สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำคือ การจัดเตรียมอุปกรณ์นั่นเองค่ะ โดยเริ่มจากเจาะรูให้มีขนาดเท่ากับแท่งดินสอ ที่บริเวณด้านข้างกล่องกระดาษหนึ่งรูแบบนี้นะคะ จากนั้นทำอย่างไรต่อคะ อืม ใช่แล้วค่ะ จากนั้นนำเทียนปักลงในดินน้ำมันที่บรรจุในฝาขวดน้ำ และใช้เทปใสติดฝาขวดไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ และวางลูกบอลไว้ในกล่องนั่นเองค่ะ หลังจากเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว นักเรียนจะต้องทำอย่างไรต่อคะ อืม เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆจะต้องพยากรณ์และบันทึกผลว่า ถ้ามองผ่านรูเข้าไปในกล่องที่ปิดฝาสนิท ก่อนจุดเทียนและขณะจุดเทียน จะมองเห็นลูกบอลและเทียนไข ที่อยู่ในกล่องหรือไม่ โดยในการบันทึกให้นักเรียนบันทึกผลการพยากรณ์ลงในตารางที่หนึ่งและตารางที่สองในหน้าที่สิบถึงสิบเอ็ดในช่องการพยากรณ์นั่นเองค่ะ โดยการทำเครื่องหมายถูกลงในหน้าข้อความที่นักเรียนเลือกนะคะ
เอาละค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปพยากรณ์กัน เด็กๆเข้าใจคำว่าการพยากรณ์ว่าอย่างไรกันบ้างคะ อืมงั้นเราไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าการพยากรณ์กันก่อนเลยนะคะ
การพยากรณ์คือการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกตหรือประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆมาช่วยในการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นเด็กๆสังเกตเห็นเมฆครึ้มลมแรงเราอาจจะพยากรณ์ได้ว่าวันนี้ฝนน่าจะตกค่ะ เอาละค่ะเมื่อเด็กๆเข้าใจคำว่าการพยากรณ์แล้วงั้นเราไปพยากรณ์การมองเห็นลูกบอลและเทียนไขที่อยู่ในกล่องก่อนจุดเทียนไขและขณะจุดเทียนไขกันเลยนะคะ จากการสังเกตเทียนไข และลูกบอลที่วางไว้ในกล่องที่ปิดฝาสนิทก่อนจุดเทียนไข เด็กๆลองคิดดูสิว่าเราจะสามารถมองเห็นลูกบอลและเทียนไขได้หรือไม่คะ
เด็กๆสามารถพยากรณ์ได้ด้วยตนเองเลยนะคะโดยทำการเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ตรงกับการพยากรณ์ของนักเรียนเลยนะคะ
ต่อไปเรามาพยากรณ์การสังเกตเทียนไขและลูกบอลที่วางไว้ในกล่องที่ปิดฝาสนิทขณะจุดเทียนไขกันนะคะเด็กๆลองช่วยกันคิดสิคะว่าเราจะสามารถมองเห็นลูกบอลและเทียนไขได้หรือไม่คะ
เด็กๆสามารถพยากรณ์ได้ด้วยตนเองเลยนะคะโดยทำการเติมเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ตรงกับการพยากรณ์ของนักเรียนเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆหลังจากที่เราพยากรณ์กันไปแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะต้องทำอย่างไรกันต่อคะ
จากทำอย่างไรในข้อที่สี่ถึงข้อที่หกเราจะต้องทำอย่างไรกันต่อคะ อืมใช่แล้วค่ะเราจะต้องทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์ว่าถูกหรือไม่นั่นเองค่ะและบันทึกผลการสังเกตลงในตารางที่หนึ่งและตารางที่สองในหน้าที่สิบถึงสิบเอ็ดในช่องผลการสังเกตนั่นเองค่ะ โดยทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่เลือกนั่นเองค่ะจากนั้นเราทำอย่างไรกันต่อคะ อืมใช่แล้วค่ะจากนั้นร่วมกันอภิปรายสาเหตุที่ทำให้มองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงและไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แล้วหลังจากอภิปรายเรียบร้อยแล้วทำอย่างไรกันต่อคะ อืม สุดยอดไปเลยค่ะ หลังจากอภิปรายแล้วเราจะทำการเขียนแผนภาพ แสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ งั้นเราไปทำกิจกรรมกันต่อเลยนะคะ โดยสำหรับนักเรียนที่เตรียมอุปกรณ์ได้ในขั้นตอนการจุดเทียนไข เด็กๆจะต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ เพราะอาจจะเกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ ผลการสังเกตก่อนจุดเทียนไขและขณะจุดเทียนไขเป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กๆบันทึกกันเสร็จหรือยังคะ อืม งั้นมาดูผลการบันทึกของครูกิ๊กกันบ้างนะคะ
หลังจากทำกิจกรรม ผลการสังเกตก่อนจุดเทียนไข เราจะมองไม่เห็นทั้งลูกบอลและเทียนไขนั่นเองค่ะ แต่ขณะจุดเทียนไขผลการสังเกตพบว่าเราจะมองเห็นทั้งลูกบอลและเทียนไขค่ะ
เอาละค่ะ จากการทำกิจกรรมก่อนจุดเทียนไขและหลังจุดเทียนไข เด็กๆรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องสิ่งใดบ้างเป็นแหล่งกำเนิดแสง และสิ่งใดบ้างไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงคะ อืม ใช่แล้วค่ะ ก่อนจุดเทียนไข ลูกบอลและเทียนไขไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แต่ส่วนเทียนไขที่จุดไฟแล้วเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ
ก่อนจุดเทียนไขเรามองไม่เห็นวัตถุที่ไม่ใช่แหล่งกำเนิดแสงในกล่องเลยใช่ไหมคะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าเป็นเพราะอะไร อืม ใช่แล้วค่ะ ในกล่องที่มืดสนิทไม่มีแหล่งกำเนิดแสง เมื่อไม่มีแสงเราก็จะไม่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆภายในกล่องได้ และหลังจุดเทียนไข นักเรียนก็คงจะสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเราสามารถมองเห็นทั้งลูกบอลและเทียนไข โดยในขณะนั้นเด็กๆคิดว่ามีแสงหรือไม่คะ และแสงนั้นมาจากไหนคะ อืม เก่งมากเลยค่ะ โดยในขณะนั้นมีแสงนั่นเองค่ะ โดยแสงนั้นมาจากเปลวเทียนไขค่ะ ซึ่งเปลวเทียนไขก็เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเอง แต่เอ๊ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเรามองเห็นแสงจากแหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไร อืม ใช่แล้วค่ะ เรามองเห็นแสงจากแหล่งกำเนิดแสงได้ เนื่องจากแสงจากแหล่งกำเนิดแสงเคลื่อนที่เข้าสู่ตาเราโดยตรงนั่นเองค่ะ ว่าแต่เอ๊ะถ้าเราจะมาลองเขียนแผนภาพแสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสง เราจะสามารถเขียนได้อย่างไรกันคะ งั้นเรามาดูกันเลยนะคะ
เราสามารถมองเห็นเปลวเทียนไขได้ เนื่องจากแสงจากเทียนไขซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแสง เคลื่อนที่เข้าสู่ตาเราโดยตรง เราก็จะสามารถทำเป็นเส้นตรงระหว่างตาและเปลวเทียนได้ในลักษณะนี้ค่ะ แต่เอ๊ะแล้วจากแผนภาพนี้เราจะรู้ได้อย่างไรคะ ว่าแสงเคลื่อนที่จากทางไหนไปทางไหนกันคะ อืม ใช่แล้วค่ะ จากที่เราได้เรียนกันไปในคาบ แสงเคลื่อนที่อย่างไร เราสามารถใช้ลูกศรแสดงการเคลื่อนที่ โดยหางของลูกศรจะอยู่ที่จุดเริ่มต้น และหัวของลูกศรจะชี้ไปทางที่แสงเคลื่อนที่แบบนี้นะคะ ดังนั้นจากภาพนี้แสดงว่าแสงจากเปลวเทียนไขเคลื่อนที่เข้าสู่ตาเราโดยตรงค่ะ ทำให้เราสามารถมองเห็นเทียนไขได้ค่ะ แต่เด็กๆจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้เด็กๆเคยเรียนกันมาแล้วว่าแสงจากแหล่งกำเนิดแสงออกจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางเป็นแนวตรง ซึ่งถ้าเรานำมาเขียนแผนภาพแสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากเปลวเทียนไข เราก็จะมีลูกศรมากมายเลยค่ะ พุ่งออกจากเปลวเทียนไข แต่ในกรณีที่เราต้องการแผนภาพแสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงที่ทำให้มองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงนั้น เราก็จะเขียนเฉพาะลูกศรที่แสดงแนวการเคลื่อนที่ของแสงที่พุ่งมายังตาของเราเท่านั้นค่ะ โดยบันทึกลงในหน้าที่ สิบเอ็ด รูปภาพทางด้านซ้ายมือนั่นเองค่ะ แล้วการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งก็คือลูกบอลล่ะคะ แตกต่างหรือว่าเหมือนจากการมองวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง ซึ่งก็คือเทียนไขที่จุดไฟแล้วบ้างคะ อืม งั้นเรามาดูกันเลยนะคะ การที่เรามองเห็นลูกบอลซึ่งเป็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงได้นั้นเพราะแสงที่มาจากเปลวเทียนไข ถ้าจะเขียนแผนภาพเราจะเขียนได้อย่างไรคะ อืมใช่แล้วค่ะแสงที่มาจากเปลวเทียนไขไปยังลูกบอลหรือตกกระทบลูกบอลแล้วจากนั้นแสงก็สะท้อนมายังตาของเรานั่นเองค่ะจึงทำให้เรามองเห็นลูกบอลได้ค่ะ โดยบันทึกแผนภาพลงในหน้าที่สิบเอ็ดรูปทางด้านขวามือค่ะ เอาละค่ะครูกิ๊กจะให้เวลาเด็กๆได้เขียนแผนภาพกันสักครู่นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเขียนแผนภาพกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะงั้นเรามาดูการเขียนแผนภาพของครูกิ๊กกันบ้างนะคะทานทานทาน เอาละค่ะหลังจากการทำกิจกรรมกันไปแล้วเราจะสรุปกันว่าอย่างไรคะ อืมงั้นเด็กๆตามครูกิ๊กไปสรุปการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ การมองเห็นสิ่งต่างๆต้องมีแสงเข้าสู่ตาโดยการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงกับวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงก็จะแตกต่างกันค่ะการมองเห็นวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสง แสงจากแหล่งกำเนิดแสงจะเคลื่อนที่เข้าสู่ตาเราโดยตรงส่วนการมองเห็นวัตถุที่ไม่เป็นแหล่งกำเนิดแสงต้องอาศัยแสงจากวัตถุที่เป็นแหล่งกำเนิดแสงมาตกกระทบวัตถุนั้นแล้วสะท้อนเข้าสู่ตาเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง มองเห็นวัตถุต่างๆได้อย่างไรของครูกิ๊กในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแต่เช่นเดิมค่ะเด็กๆก่อนที่เด็กๆจะจากครูกิ๊กไปเด็กๆอย่าลืมบันทึกผลการทำกิจกรรมให้เสร็จเรียบร้อยนะคะจากนั้นส่งกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียนภายในวันและเวลาที่กำหนดเช่นเดิมนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยครูกิ๊กก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย